พี่โอ หนูอยากใส่เสื้อไปเดินห้างช่วยหนูเลือกหน่อยได้ปะ
ไหน
สีอะไรดีอ่ะ
ชอบสีไหนอะ
ชอบหมดทุกสีถึงเอาให้เลือกเนี่ย
ทุกสีเลยเหรอ
อืม
อันนี้มันจืดไป สีเหลืองก็เหลืองเหลือง
เอ้า
สีนี้เลย
สีแดงเหรอ
สีแดง
จะดีเหรอพี่
ดี
เอ้ยถ้าเกิดหนูใส่แล้วแบบโดนเขาดักตีหัวทำไงอ่ะ
ดีเนี่ย confirm พี่มั่นใจมากสีนี้สวยใส่แล้วสวยมากเด่นเด่น
จริงเหรอ แบบ ไอเด่นมันเด่นอยู่หรอกแต่แบบโอ๊ยพี่เสียวอ่ะเสียวแบบใส่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
เด่นมากสวย อันนี้มันก็หูดอกทานตะวัน
อืม
คุณกำลังประสบปัญหาการเลือกสีเสื้ออยู่ใช่หรือไม่
My God
สวัสดีค่ะมอลลี่ทีวีไดเรกค่ะ วันนี้เอาของสินค้านำเสนอ
มันคืออะไรคะ
สติกเกอร์เสื้อกูสีเดียวกับมึงอ่ะ
สติกเกอร์
แล้วทำอะไรได้คะหมอลี
ไหน
ดูนี่นะ
อะค่ะ
ชอบตัวไหน
อยากใส่สีเนี้ย
นี่สีนี้เลย
อยากใส่สีนี้
ใช่
แดงเพชรจี๊ดจ๊าดออกแบบนี้เตะตาเด้งหน้าไป300
อ่ะ
เมตร โอเค
ถูกค่ะ
เสื้อตัวนี้ก็ได้ก็สวย จริงก็สีสวยทุกตัวแหละ
แต่แบบนะ
คนเราสมัยนี้ตัดสินกันที่สีเสื้อไร้สาระเพอเจอร์ เรามีสติ๊กเกอร์ตัวนี้มาช่วยคุณ
ทำอะไรได้อะคะ
สติ๊กเกอร์เสื้อกูสีเดียวกับมึงนะคะชอบตัวนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ชอบ
แปะลงไปเลย คิดอะไรมากเนี่ยแปะ เสื้อกูสีเดียวกับมึง
อ๋อก็สีเดียวกันแล้ว
ถูกอ่ะสมมติอีกฝ่าย
อ่า
แปะเหมือนกันค่ะ เสื้อกูสีเดียวกับมึงเหมือนกัน
อ
อ๋อก็สีเดียวกันเลย
ืม
ใช่อีกฝ่ายเจอก็ไม่มีการตบตีเลยแน่นอน
ว้ายเก๋ๆเนาะ
สีเดียวกันนี่
ใช่
ว้ายเลิศมาก
อย่างที่บอกไปจะแปะไงก็ได้สวยๆเก๋ๆไก๋ๆตีลังกาจะฟลิปอะไรก็เรื่องของคุณ
แบบมีง่ายตีลัง กา ตายละสุด
สวย
แปะข้างหลังได้ด้วย
ใช่ใช่แปะข้างหลังก็ได้
อืม
คนมองข้างหลังก็เห็นเนอะเก๋
ใช
โอ้ย่เก๋มากค่ะเธอ
ๆแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนคุณโทรมาภายใน30 นาทีนี้ เราขอแถมให้ เสื้อเราสีเดียวกัน
มันคือ
ใส่เป็นกลุ่ม
ใช่ใส่เป็นกลม
ตายละ
เสื้อเราสีเดียวกันค่ะ ใส่กันเป็นกลุ่ม
แบบนี้นะไปทางกิว
มากี่คนก็ได้ ใช่มาทั้งกิวมากี่คนมาทั้งกลุ่มไปปาร์ตี้ก็ใส่เหมือนกันหมด
เอ้ยก็เป็นสีกันหมดเลยเก๋มากมีอะไรอีกไหมอ่ะ
เก๋ๆแถมกันหนึ่งอันนี้น่ารักสุด
ไม่มีอีกเหรอ
เสื้อฉันสีเดียวกับเธอ
โถ
ตายแล้วน่า
เธอ สมัยนี้มันต้องเธอใช่ไหมเก๋ๆสวย
ว้ายเก๋มากอ่ะ
ดูน่ารักไปด้วย
น่ารักเนอะ
ต่อไปเนี้ยจะใส่เสื้ออะไรก็ใส่กันไปเฮ้ยไม่ต้องแบบมากังวลบอกต้องบอกรีในจุดนั้นจุดนี้ไร้สาระ
ฉันอยากได้ขอได้มา
ใส่ไปเถอะ ฉันเอามาแจกทุกคนเลยค่ะ